วันนี้เอาใจสำหรับรถสายครอบครัวกันบ้างนะครับผมนะ ต้องบอกกันเลยว่านั่งได้สี่นั่งได้สี่ครอบครัวเลยนะครับผมมามาดูเลยว่าเป็นรถอะไรนี่เลยครับผมกับรถตู้นะครับผม Hyundai สองจุดห้า Deluxe นะครับผม H-1 อ่ะเรียกง่ายๆแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะคันนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด ครับลูกค้าป้ายแดงก็อยู่ราวประมาณล้านห้าล้านหกนะครับอ่าวันนี้ครับโอ้โหราคา เหลือแค่ หกแสนนะมาเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรดีบ้างนะสำหรับรถคันนี้ ผมบอกกันเลยว่ารถตู้ที่คุ้มที่สุดสำหรับยุคนี้ครับ H-1 ครับเอาจริงนะเริ่มจากกันนี่เลยครับผมกระจังหน้านะครับผมใหญ่โตเรียบหรูนะครับผมเข้ากันกับไฟตานะครับผมนะนะเป็นไงไฟตาก็ดวงโตใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมนะเป็นไฟมัลติเหมือนกันนะครับผมเนาะก็ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟ นี่ตัดหมอกก็อยู่ตรงนี้ด้วยกันเลยนะครับผมเนาะ โอ้โหยางใหม่มากครับผมคันนี้ ยางปี สองพันสิบเก้า ครับผมลูกค้าคนเดิมเนี่ยดูแลดีมากนะครับผมรถปี สองพันสิบเอ็ด ยางปี สิบเก้า ดอกยางยังเหลือแน่นๆเต็มๆไฟเลี้ยวติดกระจกครับนะตรงนี้ มาเดี๋ยวพาไปดูด้านใน เบาะนะครับผมนะก็จะมาถ้านั่งกันเต็มๆเลยคือนั่งได้สิบสองคน นะสิบสองคนครอบครัวละสี่คนสามครอบครัวอ่ะไปเที่ยวกันเลยนะครับผมนะ เป็นไง ว้าวไหมครับผมนะแอร์นะครับมาแบบแอร์ไมโครบัสนะครับผมนะก็คือแอร์เนี่ยมีทุกช่องทุก ส่วนของที่นั่งนะครับผมไม่ต้องห่วงว่าโอ้โห รถแล้วมันจะเย็นทั่วไหมเนี่ยไม่ห่วงครับผมนะ เย็นทั่วถึงแน่นอนมีหน้าจอทีวีให้มาขนาดเก้านิ้วที่ติดมากับรถนะครับผมนะอ่าเป็นไง นี่นะครับผม แล้วก็นะครับผมที่สำคัญเบาะเขาเนี่ยสามารถปรับเป็นได้สามร้อยหกสิบองศาเอ้ยสามร้อยแปดสิบองศานะครับผมนะอ่าสมมุติ ป้างอย่างนี้ใช่ไหมครับเออเนี่ยนะอ่ะพับไปคุยกันอ่ะพับไปคุยกันอ่ะพับไปนะครับผมจะเอายังไงนะหรือจะตั้งวงกันก็ได้นะครับผมก็จัดเบาะหน่อย นะครับผมนะจัดเบาะหน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็อยากได้แบบไหนก็จัดเอาตามความต้องการนะครับผมนะ หมุนได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผมนะประมาณนี้เป็นเบาะหนังสีเบจครับผมเรียบหรูมากครับผมคันนี้นะ รถราคาเคยประมาณล้านห้าล้านหกอะนะเท่ากับบ้านหลังหนึ่งเลยนะครับผมแต่วันนี้คุ้ม แล้วก็นี่นะครับผมเนาะด้านหลังนะครับที่เก็บสัมภาระโอ้ยเดี๋ยว โดนไหมเนี่ยโดน โดนอ่าไม่เป็นไรเอาแค่นี้ <laughs> โอเคนี่นะครับผมที่เก็บสัมภาระก็กว้างนะแต่ว่าต้องผลักเบาะตรงนี้ไปก่อน อ่ะผลักไป นะครับผมนะผลักไปหรือบางที่เนี่ยเขาจะ เขาจะถอดเบาะตรงนี้ออกเลยแล้วมันเก็บของได้เยอะมากจริงๆนะสำหรับคันนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูด้านในดีกว่านะครับผมว่าออปชันมีอะไรมาบ้างนะครับมาเลยนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับผมแบบ ซี วี ที แถวตรงนะครับผมมาพร้อมกับ เอ่อหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผม ดี วี ดี อ๋อเล่น ดี วี ดี ได้ด้วยนะครับผม Bluetooth เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผมนะ รถราคาเป็นล้านอ่ะเล่น ดี วี ดี ได้อยู่แล้วนะครับผมใส่แผ่นดูหนังกันได้เลยลิงก์ไปหาจอด้านหลังได้เลยนะครับผมนะตรงนี้ อ่า ติดทุกดวงนะครับผมนะอ่ะประมาณนี้นะครับผม ก็ กว้างกว้างเลยแหละกว้างพอสมควรเลยนะครับผมออปชันก็มาครบๆเหมือนรถเก๋งเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลต้องแจ้งก่อนนะครับผม ป่ะเดี๋ยวไปบอกโปรโมชั่นดีกว่านะเอาใจสำหรับคนรักครอบครัวหน่อยแล้วกัน คันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าอ่ะ ราคาปกติหน้าร้านผมขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นกับ เก้าพัน บาทครับ วันนี้ครับผมวันนี้เท่านั้นสำหรับราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแวตเอาไปเลยอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นกับ เก้าพัน บาท อ่าเป็นไงป้ายแดงล้านล้านห้านะครับผมวันนี้เหลือ หกแสนสองหมื่น นะครับเอาง่ายๆหรือถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์สำหรับคนรักครอบครัวนะครับผมนะปีนี้เอาไปผ่อนเพียง ห้าพัน บาท ปีนี้ทั้งปีนะครับผมเอาไปผ่อนเพียง ห้าพัน บาทงวดปกติก็ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมนะ นั่งได้ สามสี่ ครอบครัวนะครับผมนะ เฉลี่ยดูกันนะครับคุ้มมากๆเลยนะครับผมนะมาหุ้นกันก็ได้หุ้นกันซื้อเออเป็นไงผ่อนงวดก็ถูกเลยนะครับผมนะก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะครับผมพร้อมทดลองขับได้เลยนะครับหลังการขายเราก็มีให้ดูแลเครื่องและเกียร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมอ่ามีรถสไลด์ให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีเต็มและหลังจากนั้นเราก็ดูแลเครื่องและเกียร์ให้ด้วยนะครับผมสูงสุด หนึ่ง ปี สองหมื่น โลนะครับ ใครที่สนใจเหมือนเดิมครับติดต่อมาเลยที่ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก ห้า หนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมนะ หรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องห่วงครับก็โทรมาได้เหมือนกันผมก็เอารถไปส่งถึงหน้าบ้านเลยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยสักบาทเดียวนะครับผมนะเหมือนเดิมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ